อ้าวสวัสดีครับนี่อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะวันนี้ผมมาอยู่ที่ปทุมธานีมาอยู่กับพี่เจ้าของเลยนะครับแหมบ้านสวยๆข้างในนี่กว้างขวางเลยไปเดี๋ยวเราไปคุยกับทางเจ้าของกันว่าชื่ออะไรบ้างไปดูที่เป็นยังไงบ้างอ่ะกลับกล้องก่อนโอ้ฝนมามืดเลยวันนี้เนาะมามาเรามาเที่ยวกันวันนี้มาเที่ยวที่ปทุมธานีกันนะครับไปเดี๋ยวไปหาพี่เจ้าของกัน พี่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
รบกวนที่นำแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ผมปัญญาครับ
พี่ปัญญาแล้วกันเนาะพี่เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
อ่าเราอยู่ที่บางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
บ้านบางเดื่อตำบลบางเดื่อ
ตำบลบางเดื่อ
อำเภอเมือง
อืมเมือง
ปทุมธานี
ใช่
บ้านพี่ใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
อ่านี่นี่เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันพี่ครับแปลงนี้มันมันมันอยู่ใกล้กับอะไรยังไงบ้างเนี่ย
อาอยู่ใกล้เออจุดหลักก็คือ ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุ
แล้วก็หมู่บ้านพฤกษาเจ็ดสิบเอ็ด
อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมพี่
อยู่ใกล้ๆกัน
แล้วเราอยู่ในหมู่บ้านอะไรเนี่ยพี่
เราอยู่ในหมู่บ้านสวนทิพย์สิริ
อะไรนะพี่เคยเที่ยวฮะ
สวนทิพย์สิริ
สวนทิพย์สิริจับใน Google Map ก็ขึ้นเลยหมู่บ้านสวนทิพย์สิริเอาง่ายๆเลยพี่ซอยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้อง ซอยหนึ่งใช่ถูกต้อง
หลังที่สี่ ใช่ไหมฮะ
หลังที่สี่
หลังที่สี่คือหลังนี้
ใช่ใช่อืม
อ่าซอยนี้หลังขวามือนี่มีห้าหลังใช่ไหมพี่
ใช่
เราอยู่ซอยที่สี่บ้านเลขที่อะไรครับพี่
บ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่งทับสองศูนย์
อ่าไม่ใช่อะไรหรอกคนจะซื้อบ้านบางทีเขาดูบ้านเลขที่เดี๋ยวเขาดูฮวงจุ้ยด้วยเข้ามาอยู่ขวามือพื้นที่เท่าไหร่ครับพี่หลังนี้ครับ
อ่าฮะ ใช่ ห้าสิบแปดตารางวา
ห้าสิบแปดตารางวานี่รู้สึกว่า จอดรถได้สามคันเลย
ใช่ใช่
อ่าแล้วพี่ยังไงเนื้อตัวพี่นี่ไปเป็นช่างสียังไงครับเนี่ย
กว้างมาก
<laughs> ช่างสีสมัครเล่นหรือเปล่า
<laughs> คือผมเคยเคยทำมาก่อนแล้วอืมเคยทำมาก่อนแล้ว
อ๋อ พี่ทารั้วใช่ไหมแซวเล่นนิดนึงพี่
ใช่
กำลังทารั้วอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อก่อนมันสีอะไรพี่
เมื่อก่อนมันสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
มันก็ดูมืดๆหน่อย
อึมครึม
เออ
ก็เลยให้มันสดใสเข้ากับตัวบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่าบ้านนี่นี่รู้สึกจะสร้างกี่ปีแล้วพี่สิบปีได้ไหม
โอ้ประมาณนั้นมั้ง
ประมาณเกือบสิบปี
ใช่อืม
อ่าเอาง่ายๆพี่หมู่บ้านเราเนี่ยนะอยู่ใกล้กับไทยวัสดุอยู่ใกล้กับตัวจังหวัด ตัวตัวปทุมนี่ไกลมากไหมพี่
เออตัวปทุมนี่ จากนี่ไปประมาณ ห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลก็ไม่ไกลมาก
ห้าห้าหกกิโลเมตรอืม
พี่ขายทำไมครับ
คือบ้านสองหลังนี่มัน มันอ่าอะไรค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินคือผมก็ปลด
สองหลังหมายถึงอะไรแล้ว
คือผมมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
อยู่ที่ไหนพี่
ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ตรงไหนพี่
อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
เออ เออ
อ่าก็คือพี่มีสองหลัง
ใช่
ที่ค่าใช้จ่ายมันไม่ไหว
ใช่คือ
แล้ว ตอนนั้นซื้อไว้ก็คือซื้อมาสองหลังพร้อมกัน
ใช่ใช่
อ่าแล้วตอนนี้ก็คือกะขายอีกหลังนึง
อ่าฮะ
จะได้เอาเป็นค่าใช้จ่ายกันพูดง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องถูกต้องอืม
อ่าเอาแบบตรงๆเลยคือหลังนี้เนาะพี่เนาะ
อือฮึ
อ่ะพี่พี่ปัญญาขออนุญาตพี่พาชมนิดนึงนะครับว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับ
โอเค
รบกวนพี่นำพานิดนึงครับ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยบอกราคาเนาะพี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่ให้ด้วยเลย
โอเค
รถนี่แถมไหมพี่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะพี่นะ
<laughs> รถนี่ของลูกสาวแต่ไม่ได้
อ๋อ นี่ก็คือพื้นที่ของเราทั้งหมดถึงแม้มันจะสิบปีแต่พี่ก็คอยดูแลทาทรงทาสี
<laughs> ใช่ คือบ้านนี่คอยดูแลตลอดสภาพยังโอเค
ปัจจุบันนี้ไม่มีใครอยู่หรอก
ไม่มี
อ่าเราก็มีการทาทรงทาสีมีการพัฒนา
อืม อ่าฮะ
พี่พาดูข้างในหน่อยดิครับ
โอเคครับ
อ่าขอให้พี่เป็นไกด์นิดนึงตอนนี้รู้สึกว่ากำลังทำความสะอาดอยู่ด้วยใช่ไหมพี่
โอเค ใช่ใช่อืม
ครับ อ๋อที่พี่ถือนี่มีโฉนดในมือด้วยใช่ไหมแต่แต่จะไม่ได้ดูหรอกพี่เอาคร่าวๆพอเพราะว่าเดี๋ยวมิจฉาชีพมาจะมีปัญหาให้โทรหาพี่เวลาเขาจะซื้อโดยตรงดีกว่า
ใช่ครับ เออ อ่าฮะ
นะครับ
โอเค
ข้างในนี้มีอะไรบ้างครับพี่
เออตอนนี้ก็มีแต่บ้านเปล่าๆ
บ้านเปล่าๆอันนี้คือห้องโถง
เออบ้านเปล่าๆนี่คือห้องโถง
อ่าของนี้เราไม่ได้เก็บไว้นะพี่นะ
อืม
อ่านี่คือห้องโถงเลยนะครับแล้วมีกี่ห้องนอนนะครับพี่
ห้องนอนมีสามห้องนอนชั้นบน ข้างล่างจะเป็นห้องโถงแล้วก็ เป็นห้อง
อันนี้คือห้องโถง
คือทำเป็นที่ทำงานได้เห็นไหมติดกับ
อ่า ครับ มาปรับปรุงอะไรได้คือไฟนี่มันอาจจะมีอายุการใช้งานหลายปีนิดนึงมันอาจจะไม่สว่างมาก
ห้องโถง ใช่ใช่
แต่ถือว่าโอเคนะครับ
อ่าฮะ
บ้านนะนะพี่เนาะเวลาดูค่อยดูตอนร้าวถ้าบ้านดีมันจะไม่ร้าว
ไม่มีนะ
เนี่ยผมดูแล้วมันไม่มีตอนร้าวแต่สีซีดเนี่ยไฟหม่นๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติพี่
ไม่มีเออ ใช่ใช่
อ่านี่คือ ลงจากรถก็อยู่ข้างนอก
คือการเวลา
อ่าและอันนี้คือห้องโถงและอันนี้ห้องอะไรครับพี่ทางทางทางขวาเนี่ยครับ
นี่เป็นห้องเก็บของ
พี่พี่พาเดินนิดนึงฮะเพราะ
อ่าห้องเก็บของเล็กๆใต้บันไดเนี่ย
อันนี้ห้องอันนี้ห้องใต้บันได
เออสำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆได้อือฮึ
ครับ แล้วตรงนี้จะห้องอะไรครับพี่ อันนี้เป็นห้องน้ำกำลังปรับปรุงใช่ไหมพี่
นี่เป็นห้องน้ำใช่ใช่
อ่าแล้วนี่คือห้องครัว
นี่คือห้องครัวใช่ถูกต้อง
ครับไม่ได้เปิดไฟไว้อ่าไฟใช้ได้ไหมพี่
ได้ได้เปิดไฟให้มันสว่างหน่อย
อ๋อ อ่าติดแล้วฮะฝนมันกำลังมาเลยมันอึมครึมนิดนึงนี่มีห้องครัวนะครับมีซิงค์มีเคาน์เตอร์ต่างๆอ่าพื้นเป็นพื้นกระเบื้องฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับพี่อันนี้คือบรรยากาศข้างล่างของเราในพื้นที่
โอเค อืม อืม อืม
อ่าห้าสิบแปดตารางวา ฟ้าดูชั้นบนหน่อยพี่ชั้นบนเนี่ยผมไปมาแล้วโอ้โหโล่งพี่
โอเค โอเค
โล่งเลย
คือบันไดนี่บันไดไม้สักนะ
ไม้สักสมัยเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วราคาก็สูงนะพี่นะ
ใช่ คือไม้เก่าไม้เก่าอืม
ครับ เงาแวบเลยนะ
อืม
เนี่ยใครซื้อไปเนี่ยมาเปลี่ยนไฟให้มันแบบสว่างสว่างบ้านผมก็เป็นที่ไฟอายุสักห้าปีเนี่ยมันจะเริ่มหม่นๆพี่
ใช่ใช่
อ่ามันจะเริ่มแบบ
คือจากการใช้งานอย่างว่ามันก็
ธรรมดาพี่
อืม
อันนี้ห้องอะไรครับ
อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนใหญ่
ข้างบนนี้เป็นพื้นลามิเนตหรือเปล่าฮะ
ใช่พื้นเป็นพื้นลามิเนต
อ่าพื้นลามิเนตอ่าเป็นห้องนอนแอร์นี่ให้ไหมครับพี่
อ่าฮะ แอร์นี่ให้ด้วย
ให้ด้วยเลย
ใช่
เออผมลืมถามตอนอยู่ข้างล่างน้ำมันท่วมมาประมาณคืบหนึ่งใช่ไหม
อยู่กับบ้านเลย น้ำท่วมอะไรนะ
ปีห้าสี่เนี่ยมันท่วมเยอะไหมครับพี่
อู้ท่วมมาถึงแค่หน้าบ้าน
หน่อยเดียว
หน้าบันไดอืม
อ่าห้าสี่ที่ไหนก็ท่วมนะครับ
ใช่ใช่อืม
อันนี้ที่เราเริ่มกันข้างหน้าหมู่บ้านนี้นี่คนเยอะเลยเหรอพี่
หมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่อืม
แต่รอบข้างใหญ่อะ
อ่าฮะ
ที่เห็นนี่หมู่บ้านอื่นด้วยใช่ไหม
รอบข้างคือนั่นพฤกษาเจ็ดสิบเอ็ดนั่นใหญ่มาก
นั่นน่ะนะพี่นะ
ใช่ใช่ที่ติดกัน
อ๋ออย่างนี้เราพิมพ์คำว่าพฤกษาเจ็ดสิบเอ็ดก็เจอเลย
ติดกัน
อ่าแล้วนั่นห้องอะไรพี่
แล้วต่อไปนี่ก็คือ เอ่อทำเป็นห้องเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าได้แล้วก็
อ่าห้องเก็บเสื้อผ้า
อ่าฮะ
นี่
แล้วอยู่ติดกับห้องน้ำ
อ่าแล้วมีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวเลยในห้องนอน
นี่ผมผมแค่คร่าวๆพอนะครับ
อืม
อ่านี่นั่นคือห้องนอนห้องนอนใหญ่นะครับข้างบนมีกี่ห้องนอนครับพี่
ใช่ อืม อ่าทั้งหมดมันสามห้องนอน
อ่ะพี่พี่พาชมนิดนึง
แล้วมีห้องนอนเล็กอีกสองห้อง
พี่ขายเท่าไหร่ลืมถามราคา
ราคา
ครับ
ที่ผมคิดเอาไว้ห้าล้าน
ห้าล้าน
อืม
เอาสี่เก้าได้ไหม
อ่าได้ราคานี่คุยกันได้ถ้าสนใจจริงๆอ่าฮะ
อ่ะ สี่ล้านเก้าดีกว่าพี่เนาะ ถือว่าผมต่อให้กับคนซื้อ ไม่ใช่หรอกพี่ผมไม่ชอบเลขศูนย์
อ่าฮะ
ห้าห้าเหลือสี่ล้านเก้าแต่ราคานี้ก็แทบจะไม่ได้ลดแล้ว
อ่าฮะ
อ่าก็คือขอให้มาคุยกับพี่ปัญญาที่นี่เลยไปพี่พาชมนิดนึงนะครับ
โอเค นี่มันห้องเด็ก
อ๋อ
อือฮึห้องนอนสำหรับเด็ก
ตู้ให้ไหมพี่
ตู้อันนี้ไม่ตอนนี้เอาออก
เอาออกนะพี่นะ
ตู้อันนี้เอาออก
ขอกลับนะพี่นะอ่านี่วิวข้างหลังจะเป็นวิวนี้
อ่าฮะ ใช่
นี่วิวโล่งๆเลย
วิวโล่งๆใช่
อ่านี่โล่งๆเลยที่พี่เราเรียกผมเรียกว่าสี่ล้านเก้าแล้วกันสี่ล้านเก้าเนี่ยเวลาติดต่อพี่ปัญญาติดต่อเบอร์อะไรครับพี่
เบอร์ติดต่อ คืออ่าศูนย์หกสี่
ครับ
เก้าหนึ่งสาม
ครับ
เจ็ดศูนย์แปดสาม
ครับอีกสักรอบครับพี่ครับ
ศูนย์หกสี่
ครับ
เก้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์แปดสาม
ครับ อ่าอันนี้คือเบอร์พี่เลยนี่เมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วพี่ไปซื้อที่ของผมของพี่เม่น
ใช่ใช่ใช่
<laughs> คือคือง่ายผมก็มีรีวิวให้พี่เม่นที่สุพรรณ
<laughs> อ่าฮะ
แล้วพี่ปัญญานี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปซื้อที่ผมรีวิวให้กับพี่เม่นคือเจ้าของเก่าที่โคโคเท่าสุพรรณบุรีนะพี่เนาะ
อืม อืม ใช่ใช่อืม
อ่าอันนี้เราก็มีความคุ้นเคยกันในระดับหนึ่งเลยพี่ อีกห้องหนึ่งครับพี่
อีกห้อง นี่คือติดกันนี่คือห้องน้ำ
อ๋ออุ้ยห้องน้ำสวยพี่
ห้องน้ำห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
อ่านี่นี่นี่ใหม่เอี่ยมอยู่เลย เมื่อกี้ที่พี่บอกกับบ้านนี้สร้างปีอะไรนะ
สร้างปีห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดใช่ไหมมีนกมาทำรังหน่อยนึงไม่มีคนอยู่ไม่เป็นไรเป็นปกติบ้านผมยิ่งกว่านี้อีกพี่
ใช่
และอีกห้องนี้ก็เป็นห้องโล่งๆใช่ไหมครับ
<laughs> ห้อง นี้ก็เป็นห้องโล่งๆเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
เฮ้ยผมมองว่าราคาล้านสี่ล้านเก้าอะพี่แล้วห้าสิบแปดตารางวาแล้วอยู่ในใกล้ๆตัวจังหวัดปทุมผมถือว่าไม่แพงไม่ได้เชียร์ขายนะพี่นะผมถือว่าไม่แพงอ่า
อ่ะ
ไม่โหดร้ายเกินไป อ่าเนี่ยบรรยากาศ
คืออยู่ใกล้ความเจริญด้วย
โอ้รถ
ไปไหนสะดวก
เวลาไปคือง่ายๆพี่มันอยู่ในตัวจังหวัดปทุมใกล้ๆเรียกว่าเรียกว่าในตัวจังหวัดแล้วก็ได้นะพี่เนาะมันซื้อขายหากินง่ายนะไปซื้ออะไรกินง่ายๆไปโรงพยาบาลง่ายหามงหาหมอง่าย
ใช่ อือฮึ อ่าฮะ ใช่ใช่
ไปตลาดตลาดแป๊บเดียวเอง
อือฮึโอ้ตลาดมีหลายตลาดใกล้ๆนี่อือฮึ
อ่าอันนี้ก็ถือว่า ครับ ครับอ่านี่ก็คือบรรยากาศพี่ลองพาชมข้างล่างสักรอบหนึ่งนะครับอยากให้เห็นเมื่อกี้ที่ผมรีบรีวิวไม่ใช่หรอกพี่ฝนมันมามืด
อ่าฮะ
เมื่อฝนมันมามืดแล้วมันรีวิวมันจะเหมือนน่ากลัวพี่ข้างล่างก็ได้ฮะ
อ่าลงไปข้างล่างเหรอ
อ่า ข้างล่างข้างล่างข้างบนละเอียดแล้วครับ
โอเคครับ โอเค
อ่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมคราบน้ำนิดนึงโจรไม่มีอยู่แล้วมั้งพี่เนาะ
อือฮึ โอ้ที่นี่ ไม่มีเลย
อ่ามีคือบอกมีไม่มีคือบอกไม่มีกัน
คือเรา มีสายตรวจตลอด
อ่า พี่ขอชี้ระดับน้ำปีห้าสี่นิดนึงฮะระดับน้ำครับ
ระดับน้ำปีห้าสี่
ซื้อบ้านซื้อที่เดี๋ยวนี้มันสำคัญเรื่องน้ำท่วม
อ่าฮะ
ประมาณไหนพี่
นี่ประมาณบันไดนี่ ประมาณบันได
มันมีคราบอยู่หน่อยนึง
อือฮึ
อ่านี่คือท่วมหนักปีห้าสี่
อือฮึ
ของพี่แค่นี้ของผมนะมิดหัวเราไปเยอะพี่บ้านผมนะผมผมลพบุรีไม่เหลือครับพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถือว่าพี่ท่วมน้อยมากนะครับ
น้อยมาก
ผมเริ่มลงมิดละก็
อ่าฮะ
ถ้าใครสนใจยังไงก็โทรหาพี่ปัญญาได้ตลอดทุกวันเลยไหมพี่
ได้ได้ทุกวันเลย
อ่ะพี่ก็อยู่ไม่ไกลมาก
อ่าฮะ
นะก็โทรหาพี่เบอร์อะไรนะพี่ขอเที่ยวครับ
ศูนย์หกสี่เก้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์แปดสาม
ครับ ครับ อ่ากับแปลงนี้บ้านหลังนี้ห้าสิบแปดตารางวาบ้านเดือเนาะอะไรนะพี่นะบ้านอะไรนะ
อ่าตำบลบางเดื่อ
บางเดือ
อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
อ่าครับก็ได้มาดูหลังนี้จะได้มาเป็นเพื่อนบ้านกันในหมู่บ้านเดียวกันพี่แต่งไม่เยอะหรอกคือ
ใช่
พี่พี่พี่ขอขออนุญาตพี่พาเดินอีกนิดนึงผมจะให้ดูรอยร้าว
อ่าฮะ
รอยร้าวมันไม่มี เนี่ย เดิมๆเลยนะครับมันไม่มีรอยร้าวแต่สีลอกสีร่อนเนี่ยมันที่ไหนก็เป็นครับ
สีลอกสีร่อนเนี่ยมันปกติอ่ะ
อ่า
อืม
อายุการใช้งานครับ
อืม
ปั๊มน้ำแทงน้ำที่ก็ให้นะพี่เนาะ
ได้ทุกอย่างทุกอย่างให้หมดทุกอย่างที่ติดตั้งเนี่ย
อ่า ให้หมดเลยที่เห็นน่ะให้หมดเลยอันนี้เป็นพื้นที่ด้านหลัง
เออ ใช่
อ่ะโอเค
แอร์สามตัว
แถมให้เลยโอ้โหถือว่าในระดับหนึ่งแล้วว่าคุ้มนะครับ
ใช่ อืม
อ่ะก็เอาใจช่วยเนาะพี่เนาะก็ขอให้ขายได้ไวๆนะครับจะได้
โอเค
คนซื้อจะได้มาที่บ้านที่สวยๆนี้ไปด้วยเนาะพี่เนาะ อ่ะโอเควันนี้พอละพี่เรารอบรอบรอบบ้านละก็ขออวยพรให้พี่ปัญญาได้ขายได้ไวๆนะครับนะก็จะได้มีคนซื้อโทรหาพี่โดยไวแล้วกันเนาะ
อืมโอเค ครับผม โอเค
อ่ะวันนี้เราสองคนกลับลาแล้วกันครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับปัญญาครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ